โอเคเงี้ยเอาเลย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ส่งมอบรถตีดินนะครับ ให้คุณบุญเลิศนะครับ
ครับ
เป็นรถพรวนดินของเกษตรพัฒนานะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกใช่ไหมครับพี่บุญเลิศครับ
ตัวแรกครับ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะกับ
ก็ดีใจครับที่ว่ามีคันแรกของ
การนี้ ครับ
ในชีวิต
แล้วกับโดยรวมนี่ ชอบตรงไหนครับทำไม
ก็ ดูข้างๆบ้านเขามีเกษตรพัฒนาแล้วการตีมันดี แล้วความไวมันใช้ได้ก็เลย
อ๋อ ชอบที่มันไวนะ
ชอบว่า
ครับแล้ว แสดงว่าสมัยนี้นี่นาหล่มมากๆต้องอย่างนี้ใช่ไหมพี่
หลบเยอะ ใช่ใช่เมื่อก่อนมีรถตีดินล้อยาง เขาน่าจะต้องเปลี่ยนล้อยางมันติดไม่ได้
อ๋อ คือพี่บุญเลิศเคยใช้ล้อยางมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แล้วมันเป็นยังไงพี่พอเป็นล้อยางอะ
แต่ล้อยางมันติดหล่มเป็นหล่มเป็นอะไรเยอะ
อ๋อพอเป็นหล่มแล้วล้อยางลงแล้วมันขึ้นไม่ไหว
ใช่ใช่ใช่
คือมันยังไงมันลื่นเหรอครับหรือว่าอะไร
เป็นหล่มอะมันลื่น
อ๋อ
ตลอด
เอ๊ะถามได้ไหมเคยใช้ตัวใหญ่ไหมครับ
ไม่เคยเพิ่งครั้งแรกในชีวิตเนี้ยครั้งแรก
ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อ แต่โอเคดีใจนะ
ดีใจครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่บุญเลิศครับสวัสดีครับ
ครับ